มาแล้วครับขบวนรถเร็วที่ 997 นะครับ แดวูอีกแล้วนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 25 มกรานะครับ 68 นะครับ เราอยู่กันที่แสนสุขนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมขบวนรถสินค้ากันนะครับ และขบวนรถโดยสารนะครับ ว่ามีขบวนรถอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถกันเลยนะครับ มีขบวนสินค้าที่ 841 นะครับ ขบวน 841 นะครับผม เอเวอร์กรีนนะครับ ไปแล้วครับขบวนสินค้าที่ 841 เอเวอร์กรีนนะครับ ผ่านแสนสุขนะครับ มารอชมขบวนรถสินค้าที่ 551 นะครับ ท่าเรือแหลมฉบังบ้านหินโคนนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าโค้งแสนสุขมานะครับผม ได้ยินเสียงเป็นอันต้อมนะครับผม อันต้อมนะครับ ก็ช่างเครื่องก็ชู2นิ้วให้นะครับ ขบวน 551 นะครับ ท่าเรือแหลมฉบังบ้านหินโคนนะครับ ผ่านแสนสุขนะครับ 9:53 นาทีนะครับ จะต่อไปก็ขบวน 283 นะครับกำลังจะสวนมานะครับผม ก็เตรียมตัวมาตามนั้นนะครับ ได้ยินเสียงเป็นอันต้อมนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่ 283 กรุงเทพพัทยา จุกเสม็ดนะครับ กำลังจะผ่านแสนสุขนะครับผม เดี๋ยวเสียงเป็นอันต้อมนะครับ อันต้อมครับ ผ่านแสนสุขนะครับอันต้อม 4118 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขบวนรถน้ำมันดิบขบวนที่ 638 จากบึงพระ ไปแหลมฉบังนะครับ แต่ก่อนคันนี้ก็ รถจักรก็จะเป็น CSR นะครับ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น รถจาก QSY Ultraman นะครับผม เดี๋ยว รอดูนะครับ ถ้าซ่อมเสร็จแล้วจะได้วิ่งอีกหรือเปล่านะครับ 637 638 นะครับ สมัยก่อนก็จะเป็น ของ QS นี่ของ CSR นะครับ ของหมีนะครับ ตอนนี้อุลตร้าแมนไปครองนะครับผม เพราะว่าหมีไม่พอนะครับ มาแล้วครับดวนดำ638 นะครับ ไปแล้วครับ638นะครับ จากบึงพระนะครับ ไปแหลมฉบังนะครับ ต่อไปก็ 597 รถเกลือกำลังจะมานะครับผม น่าจะสวนกันประมาณบางพระนะครับ มาปิดท้ายกันด้วยขบวนรถเกลือที่ 597 มาบตาพุดบ้านกระโดนนะครับ ก็เครื่องกั้นก็ลงแล้วนะครับผม ก็มารอชมคนรถเกลือกันนะครับ วันนี้ได้หัวรถจากอะไรกันนะครับผม มาแล้วครับ เป็น GEA นะครับผม บิดไฟมานะครับ ก็ปิดท้ายกันด้วยขบวนรถเกลือที่ 597 มาบตาพุดบ้านกระโดนผ่านแสนสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ